เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Hearthstone ในโหมดทหารรับจ้างนั่นเองนะครับ หรือว่า Mercenary ครับผม เอาละ ในครั้งนี้เราจะลุยกันต่อเนอะตามที่เรา ดูกันไว้ใน part ก่อนนะครับ เราจะทำ quest นะครับ นั่นก็คือเราจะต้องไปจัดการเจ้าควิลบอลดุร้ายตัวนี้ให้ได้ ซึ่งเป็น quest level สี่นั่นเอง ไปเลือก อ่ามีเขาเรียกว่าอะไรปาร์ตี้มาให้เลือกครับ เราสามารถดูที่คอลเลกชันทหารรับจ้าง กดมันขึ้นมา เพื่อสร้างปาร์ตี้ใหม่ ปาร์ตี้เก่าอันเนี้ย มันจะมีอยู่อ่าครบ <laughs> เรามีอยู่แค่นี้นี่แหละ เรามีอยู่ห้าตัวเดียวๆสิ ใช่ เรามีอยู่แค่ห้าตัวครับ ลุยกันเลย แค่นี้ก็แค่นี้ ผมไม่ได้ ซื้อซองเพื่อได้รับไดโบไง ก็ไปอย่างนี้นั่นแหละ หลังจากเริ่มเล่นแล้วจะไม่สามารถแก้ไขได้ดำเนินต่อหรือไม่ ยืนยันครับผม เอาคนไปเนี่ย พวกคนพวกนี้จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี กัน เราได้รับของพาหนะใน World of Warcraft ด้วยนะครับ อย่าลืมเจ้าตัวนี้พาหนะ เอาไว้ขี่ได้ครับ โชว์ให้คนอื่นเขารู้ว่าเรามีการเล่นโหมดนี้นั่นเอง ไป ลุยกับ Battle Guard ครับ หวังว่า Battle Guard ตัวนี้จะไม่เท่าไหร่นะ เป็นธาตุไฟทั้งนั้นเลย ก็ น่าหยิบมิวฮาวเข้าไปจริงๆนั่นแหละ อ่ะ ผมเอา นี่ก่อน ผมชอบแคเรลโรมนะ เพราะว่าเขามีความสามารถแบบ เป็นแท้งเป็นท้อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตีก็โอเคด้วย ฮิลได้อีกต่างหาก ผมลองใช้มิวฮาว ที่มีความสามารถระเบิดมนตราครับ แล้วก็เล่นไซเรล่า ที่สามารถฮิลได้ครับผม และอย่างสสีน้ำเงินเนี่ยมันไม่แพ้ธาตุสีแดงไง คิดซะว่าน้ำชนะไฟประมาณนี้ พร้อม ลงมาสั่งการได้ เช็คก่อนคู่ต่อสู้ทำอะไรได้ มองไม่ค่อยออก โจมตีศัตรูหนึ่งตัวนะครับ แล้วถ้ามันตายเนี่ยมันจะมอบหนึ่งหนึ่งให้ เจ้านี่ก็มีความสามารถในการมอบหนึ่งหนึ่งให้เช่นกัน แล้วก็เจ้านี่โจมตีศัตรูหนึ่งตัว ง่ายๆคือศัตรูมันกำลังคิดจะโจมตีเราครับ มิวฮาวมีความสามารถในการทำ damage สองใส่ศัตรูทั้งหมด เจ้านี่จะตายแน่ๆ แล้วเจ้าตัวซ้ายขวาของมันจะได้รับ buff เจ้านี่มีความสามารถในการลด attack หนึ่งตัว เจ้านี่ผมว่าจะให้มันทุบก่อนสักรอบหนึ่งนะ อืม ตี ตีเข้าไป มันก็จะตีแค่สามปุ๊บ เป็นห้า damage แล้วก็รวมกับมิวฮาวอีกสอง อืม ได้อยู่ ลุมไปที่ตัวหนึ่งก่อน แล้วก็ใช้มิวฮาวในการระเบิดครับ พร้อม ลุย ของเราได้ action ก่อน เราลด attack มัน เจ้านี่ระเบิดตายแน่ แต่ว่ามันจะ buff ให้ เราก็ตีมัน โอ้ มันตายเลยเหรอ ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ตายนะเนี่ย ตอนนี้ผมจะแอบเช็คก่อนว่ามันจะทำอะไร มันจะโจมตีครับ ผมเห็นนิดนึงอ่ะ มันเล่นในมือถือมันจะขาดขาดนิดนึง แต่ก็ก็เห็นอยู่ดี ไม่เป็นไร ถ้าเราความเร็วมันเท่าไหร่ ความเร็วมันไม่ได้เยอะมาก ผมว่าผมซัดให้มันตายเลยดีกว่า ผมลืมไปว่าเพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำครับ เอ้ย มันเป็นธาตุไฟ เวลามันโดนน้ำมันก็โดน damage เพิ่มขึ้นเท่าตัวไง ต่อสู้ ทำซี ทำอีกซี ชนะเลย ถ้าจะเล่นให้ดีเราควรฮิวก่อนเนอะ แต่ก็ไม่เป็นไรละ เพราะว่ามันนับเป็นตาตาไป มิวฮาวได้รับเลเวลเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพิ่มกันขึ้นมายอดเยี่ยมครับ รู้สึกว่าคนที่บู๊เนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี มากกว่าเนอะ คนที่แบบแอบอยู่ข้างหลังเนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยกว่าหน่อย อ่า แล้วก็มีสมบัติจะมีผล สำหรับการเล่นแผนที่นะครับ มีโอกาสที่จะพบสมบัติได้หลังจากการจบการต่อสู้แต่ละครั้ง นี่ครับ เราก็จะได้สมบัติมาที่ใช้ในการเล่นอันนี้เท่านั้น จะเอาเป็นเพิ่มพลังโจมตี บวกห้า อื้อหือ แต่ว่าจะโดน damage แรงขึ้นเท่าตัวนะครับ อันที่สองคือโจมตีจุดตาย ได้รับพลังโจมตีบวกสอง จากนั้นโจมตีศัตรูที่ เป้าหมายฟื้นฟูพลังชีวิต อ๋อ โจมตีแล้วก็จะไม่สามารถที่จะฮิวได้ด้วย แล้วก็ฝ่ายชนเผ่าของเราจะมีบวกสอง สามนั่นเอง ผมเอาเผ่าชนเผ่าดีกว่า เอาติดตัว อืม ทีนี้มันก็จะให้เลือกว่าเราจะสู้กับเขียวหรือน้ำเงิน แต่ถ้าเราเน้นเขียวนี่ คิวบอลมันเขียวใช่ไหม อืม น่าสนเหมือนกันนะ แต่ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าไอ้แดงอันนี้มันมีอะไร คือการต่อสู้อ่ะมันจะให้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็สมบัติ อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้ก็เช่นกัน จะสู้กับนักเวทหรือจะสู้กับนักสู้ ไปขวาน่าจะยากกว่าเนอะ ลองสู้กับนักเวทดูดีกว่า เพราะว่านักเวทอ่ะมันเป็นสีน้ำเงิน เดี๋ยวให้ลองเอาตัวธนูที่เราเพิ่งอัปเกรดมาเมื่อตาก่อนอ่ะเอามาใช้ดูดีกว่า น่ายิงเปี้ยงเดียวตาย ไปเจ้าเนี่ยไทเรนเดอร์เนี่ยแหละ ชิงชิงเท่จริงๆ มิวฮาว เราอัพเลเวลพวกนี้บ้างก็ดีนะ ผมจะพยายามจะไม่เลือกตัวที่แพ้ธาตุมาลุย ผมจะเอาตัวที่ชนะธาตุมาลุยครับ ความสามารถมันก็มันกำลังจะทำความสามารถความเสียหาย แต่ว่าความเร็วของมันอะ ห้า เหมือนกัน เจ้านี่ก็โจมตี โอเค แน่นอนครับ เจ้านี่ก็ห้าเหมือนกัน ซัดก่อน ลำดับที่หนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ระเบิดความสามารถ แล้วก็ ลด Attack อันนี้มันทำก่อนอยู่แล้ว ก็ซัดใส่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ เพราะมันเหมือนกัน ไปพร้อม ปึ๊บ ระเบิด โดน มันซัดก่อนครับ มันน่าจะสุ่มอะเนาะ แต่ว่าเรายิงทีครับ แปดทั้งคู่ครับ ชนะในช็อตเดียวเลย ใช้ได้ ช็อตเดียวเลย นี่ level up ขึ้นมาครับ คนละนิดคนละหน่อย ได้รางวัลอีกแล้วเหรอเนี่ย ได้รับความสามารถใหม่ครับผม คือกระแทกเสียหลักหนึ่ง สร้างความเสียหายสองแต้มให้กับคู่ต่อสู้หนึ่งตัว ความสามารถของเขาถัดไปจะทำให้มันช้าลงสอง speed ก็คือว่าเราซัดไปก่อนแล้วมันเสียหลัก คู่ต่อสู้ก็เลยจะ action ได้ช้าลงนั่นเอง ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ อย่างน้อยได้ความสามารถมาเลือกว่าเราจะซัดยังไง เราได้รับความสามารถติดตัวเพิ่ม เอาสมบัติอะไรดี อืม เอาความเสียหายมนตาบวกหนึ่งดีกว่า เอาติดตัวมา ผมชอบ skill ติดตัวมากกว่า คราวนี้เป็นแรงหิวโหยนะครับ สู้มันครับ แรงหิวโหยเป็นธาตุไฟ เพราะฉะนั้นต้องเอามิวฮาวมาอีกแล้ว แล้วก็ไซโลล่า และอีกตัวหนึ่งก็ ก็อาจจะเอาเป็นตัวทอนเนาะ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ เริ่ม เอามิวฮาวมาแน่ๆแล้วหนึ่ง ไซเรลล่าไหม ไซเรลล่าแหละ แล้วก็เจ้านี่ แคเรโรม จะไม่เอาแพ้ธาตุมา เลือกมาเรียบร้อยครับ ผมขอเช็คเจ้านี่หน่อย มันเหมือนพิษเลยเนาะ มันโจมตี แล้วมันมีความสามารถเลือดไหล เลือดไหลก็คือตัวละครที่ได้รับเนี่ย จะโดนความเสียหายเลือดไหลไปเรื่อยๆครับ แต่จะหายไปเมื่อได้รับการฮิวนั่นเอง เจ้านี้ก็มีเลือดไหลเหมือนกัน แล้วมันกำลังจะโจมตีเราทั้งคู่เลย เจ้านี้ก็จะโจมตี เจ้านี้ก็จะโจมตี แต่ว่าความเร็วของมันนี่นะสิ ช้าเหลือเกิน เราซัดก่อน แล้วเดี๋ยวสองตัวกลางเนี่ยมันตายอยู่แล้ว กลางกับขวามันตายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราซัดใส่มัน ความเร็วของทีมเราอะเร็วกว่ามาก โอเค พร้อมครับ ชอบจริงเลยที่ทำมิวฮาวให้มีความสามารถระเบิดแบบนี้เนี่ย ช็อตเดียวจบเลยครับ ตัวแตกไป ดีจริงๆนะที่เขาให้มิวฮาวมา ซึมซึมซึม หืมเทเรนเดอร์พลังชีวิตเป็นยี่สิบแล้ว เลเวลหกแล้วไง นี่ครับ ตามมาเหมือนกัน เพราะว่าได้มาพร้อมกัน เจ๋ง เดี๋ยวเรา up level ไปเรื่อยๆ ผมว่าด่านมันน่าจะกลับมาเล่นใหม่ได้เรื่อยๆ เพื่อ up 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 ไง ได้รางวัลครับ จะเอาอะไรดี มีเสียงสุดท้าย heal หรือว่าฝ่ายพันธมิตรของเราบวกสองสาม หรือว่าได้รับความเสียหายลดลงหนึ่งแต้ม ผมเอาธงพันธมิตรไว้ก่อนไหมผมไม่รู้เหมือนกันแหละว่าพันธมิตรมันคือมันคือเผ่าตัวไหนผมไม่ได้ดูที่ปาร์ตี้ลองเช็คปาร์ตี้ดูก่อน เจ้านี่เป็นมนุษย์ เจ้านี่เป็นราไน ผมว่าพันธมิตรก็คือฝ่ายเราไหม gnome Orc Night Elf เล่นเจ้านี่มันเป็นสีเขียวเพราะฉะนั้นเราต้องเอาทีมเขียวมาซัดมันครับเอ้ยทีมแดงมาซัดมันครับ เรามีอยู่สองตัวพร้อมลุย โธ่แต่ศัตรูมันเอาจอมเวทมาด้วยตัวหนึ่ง ซึ่งมันก็เหมาะที่จะเอาแดงแดงกับเขียวมาเนาะ แดง เอา แคโรโรม นี่กรอมแมชแล้วก็ เอาเจ้ากรอมแมชลงไปก่อนเอานี่ไทเรนเดอร์มาเพิ่งอัปเกรดตัวเองมา พร้อม ถึงแม้ว่าเราจะแพ้สีน้ำเงินมัน แต่ผมเชื่อว่าไทเรนเดอร์น่าจะเป่ามันตายได้เจ้านี่ทำอะไร เจ้านี่จะทำความเสียหายกี่แต้มมามันอ่านไม่ออกอ่ะ เจ้านี่ล่ะเจ้านี่จะทำความเสียหายแปดแต้มให้กับตัวที่พลังชีวิตสูงสุดนั่นก็คือเจ้านี่ครับ โอเค แต่ว่าเราซัดมันเสียหลักได้แต่ผมว่าอยากจะทุบมันธรรมดาเนี่ยแหละ ไทเลนเดอร์เดี๋ยวจะจะเป็นคนที่จัดการตัวขวาเพราะฉะนั้น ไม่ไอ้เจ้านี้ก็ยิงสี่เท่ากันอันนี้ก็ยิงสี่เท่ากันเพราะฉะนั้น ใช้อันกลางครับของดี เราก็จะซัดตัวซ้ายให้ตายไปก่อนเลยแล้วกัน ลุมมันครับ ลำดับ ใครออกก่อน สามแต้มโอเค นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ฮะฟึดฟัด อึกเยอะสุดโดนไปหนึ่งที โอเค มาตาสอง มันจะทำอะไรก่อน ไอ้นี้มันจะฮิวครับมันจะฮิวผมเห็นเลยมันจะฮิวเจ้านี่ โจมตี หลังจากทหารรับจ้างคือมันอ่านไม่ออกอ่ะ มันจะสร้างความเสียหายใส่ทุกตัวนั่นเอง ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกผมว่าผมเอาอยู่อันนี้ก็ซัดรวม ผมไม่แน่ใจว่ามันจะฮิวตัวไหนอะครับ แต่ผมก็ไม่กลัว ซัดมันผมว่าผมซัดมันเป็นตัวตัวดีกว่า ยังไงมันก็ตาม speed อยู่แล้วไง ฮิว จอแดะจอแดะ ตบ ตายไปฮิวกลับคืนมานี่ถ้ามันตายมันทำ damage แล้วก็นี่ครับชนะครับ หก damage ก็หกสิ เยี่ยม Level up กัน ไม่ up มิวฮาวได้ความสามารถใหม่ครับพอ level up มาทำความสามารถเอ้ยทำความเสียหายสี่แต้มนะครับ แล้วก็ได้รับความเสียหายมนตราบวกหนึ่งคือว่ามันสามารถที่จะ buff เวทตัวเองขึ้นได้อยู่ ก็ถือว่าถ้าเกมยื้อยาวๆผมว่าตัวนี้ดีเหมือนกันนะมิวฮาวใช้ได้ เนาะ เย่เราทำ quest สำเร็จแล้วเห็นนะ ของหมูหมู สำเร็จ จิงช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 นะได้กล่อง เปิดมันออกมาครับ ได้อะไร ได้เหรียญโรคาร่านะแคเรลโรมแล้วก็มิวฮาวมานาสตอมครับผมโรคาร่าเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะได้จากการทำ quest นั่นเอง
พวกเจ้านี่แข็งแกร่งสุดๆกรมแม้ส่งเจ้ามาเหรอ
นี่ไง อืม
งั้นอย่าปล่อยให้เขารอนานเลย
มา มาร่วมกับผมนะเราชนะ เย่ เราชนะแล้ว เดี๋ยวผมกลับมาก่อน เพราะว่า เราทำ quest เจ้านี่เสร็จเห็นไหมปืดสำเร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะรับเขามาได้เลย รับครับ อ่าได้ซองก่อนหนึ่งซองด้วย แล้วก็ได้รับตัวใหม่ โรคาร่า ทีนี้ครับมี quest อันใหม่เปิดขึ้นมาครับ ให้สร้างเกวียนพ่อค้าครับ อ่าจากนั้นก็หาทหารรับจ้างมาเปิด เราจะได้รางวัลเป็น เจ้าแคเรลโรม แต่เป็นสีแบบสีทองสวย
ทำได้ดีมากทหารรับจ้าง
อือฮึ
ดูเหมือนจะมีพ่อค้าเร่สนใจหมู่บ้านของเราแล้ว
ให้เขามาเลยครับ กดครับ สร้างครับ เกวียนของพ่อค้า
ดูแลเขาให้ดี
เรียบร้อย
จะได้ดูว่าเขามีอะไรขายบ้าง
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขามีอะไรขายบ้างนะ ดู มีซองครับ มีซองฟรีสำหรับการต้อนรับ ขอเอามาหนึ่งอันเลยแล้วกันนะครับ ซองฟรี เล่นเนี่ยทุกคนจะได้ซองฟรีหนึ่งอันแน่ๆ แล้วมันก็จะแบบมีให้ซื้อได้อะไรแบบนี้ หรือเราจะซื้อโดยการใช้ โกก็ได้ นี่ก็หนึ่งซองหนึ่งร้อยโกนั่นเองครับผม ผมมีอยู่หมื่นกว่า แต่ผมยังไม่เปิดนะ ช่วงนี้นี่จะชอบเก็บซองครับ ตอนนี้ผมมีอยู่หก ก็สามารถที่จะเปิดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเปิดซองเนี้ยเราจะได้ตัวอะไรบ้าง ถ้าได้ตัวดีๆก็ดีนี่ มันน่าจะมีหนึ่งตัวแน่ๆแล้ว แล้วก็ มันจะเป็นเหรียญ ส่วนมากจะให้เป็นเหรียญ เราได้กราฟมานะครับสามสิบหก ตัวนี้ล่ะ เราได้กราฟมาด้วยครับ ทาวิส อันนี้ เทเรนเดอร์ แล้วก็ คอร์นิเลียส นะครับ เปิดต่อเนื่องไปเลย เอาให้ครบทั้งทั้งหมด อยากได้ Legendary เหมือนอุ้ยได้ตัวละครอุ้ย Legendary ด้วยโอ้โหเราได้ King Crush มา แล้วก็บรูคานและอันนี้ล่ะ ว้าเราได้ Lich King ครับผม เดี๋ยวค่อยมา up level เขาได้เหรียญของ Legendary คือแกรอชกับเจราซัสครับผม โอเคเปิดอีกนะว้าวได้ Lich King มาแล้วเดี๋ยว น่าจะต้องหยิบมาใช้ดีไหมเอามาเป็นตัว main ของเราดีไหม ได้คอร์นิเรียส และนี่ได้เป็นทาวิสอ่าเราได้มันตัวมันมาแล้ว นาตาลี เสาแฟง มิวทานัส เหรียญเนี่ยมันอย่างที่บอกแหละมันเอาไว้พัฒนาความสามารถ ได้อูเซอร์มานะครับอุ้ยผมอยากได้อูเซอร์จังๆเลย ได้เป็นราทอเรียน เนิบ ปืด มูนอันนี้ เร็กซ่าโอ้โหเร็กซ่าอย่างนั้นนะ I will hunt you down สินะ เจน่า หน้าตาแต่ละคนนี่คือแบบนี้โอ้ยคิงครัชผมมีพอดีเลยครับ มอโก้ epic เราได้เป็นไบรท์วิงนะทุกตัวยังเลเวลหนึ่งอยู่อะ แล้วก็ได้เจรซัสมาอีกทีนึงนะครับ อ่ะซองสุดท้ายละ ปึ๊ด เฮ้ย Legendary ฮะ ตัวละคร ผมไม่สนใจเลยผมสนใจ Legendary ปึ๊ด มัลฟิเรียนนะครับผมโอ้โหแต่เสียดายตรงที่ว่าไอตัว Legendary ที่ผมได้ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นธาตุสีแดงหรือธาตุนักสู้ทั้งนั้นเลย อูเซอร์ แล้วก็ได้เป็นทาทอเรียน โอเคหมดละ เดี๋ยว
เจ้าคืบหน้าไปเยอะแล้ว
อ่าคืบหน้าไปเยอะเลยเหรอ
คอยเช็คกระดานภารกิจเพื่อหาภารกิจ
แปลว่ามีภารกิจใหม่เพิ่มขึ้นมาครับ
พอเจองานที่น่าสนใจ ก็รวบรวมทีมแล้วออกไปทำงาน
จ้ะ
ไว้ค่อยคุยกันใหม่
ครับผม มันก็ quest เดิมไหมสำเร็จแล้วนี่
เร็วๆหน่อย
นี่ไง ปืด เราได้รับครับอ่าแคเรียลโรม แบบมันเป็นสีสวยโอ้โหมี quest เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ให้สร้างความเสียหายห้าสิบห้าแต้มด้วยเลือดเร่งเร้า ให้ทำความเสียหายห้าสิบแต้มด้วยสุดยอดนักล่านะแล้วก็ล่าค่าหัววิญญาณอากาศในแบเรนให้สำเร็จก็คืออีกด่านหนึ่งนั่นเอง
รวบรวมอุปกรณ์ซัก
อันนี้ล่าค่าหัวสองครั้งให้สำเร็จ
ครั้งแรกที่เราเจอกันอีกแล้ว
เราก็จะได้รับรางวัลเป็น
นี่เป็นครั้งแรกที่เราเจอกันอีกแล้ว
เหรียญสองอัน อันนี้ก็ได้ตัวมันอันนึงแล้วก็ได้เหรียญ ก็คือว่าถ้าเราเล่นตัวละครตัวมันอ่ะก็จะได้รับตัวมันเองนั่นแหละ มันเหมือนจะให้สร้างอะไรเพิ่มได้ครับกล่องจดหมายครับฟรี สร้างเข้าไป อัปเดตข่าวสารดูจากตรงนี้ใช่ไหม อือหือ โอเค เนี่ยผมก็อยากได้นะ เอ่อ เจ้าเดียโบ เนาะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมมี quest ตรึมเลย แต่ว่าน่าจะต้องไว้ครั้งหน้า เดี๋ยวครั้งนี้นี่เราแค่มาดู การ์ดตัวละครที่เราได้มาใหม่ดีกว่า นี่ เราสามารถเปลี่ยนภาพแคเรลได้ จากตัวนี้ เปลี่ยนเป็นอันนี้ได้ อ่า ก็คือแบบเท่ขึ้นนั่นเอง เพิ่มความเท่ แล้วเราสามารถยิ่งเราเพิ่มเลเวลของเขามากเท่าไหร่เนี่ย เขาก็จะได้รับ skill ใหม่นั่นเอง ถ้าเราอยากจะพัฒนา skill เราก็จะต้องใช้เหรียญอัปเกรดขึ้นมา ซึ่ง ต้องรอ นะ เพราะว่าเหรียญเจ้านี่มีแค่ สี่สิบห้า ครับ Lich King Lich King มีความสามารถอะไรเนี่ย โจมตีศัตรูหนึ่งตัว แล้วก็ทำให้ speed ของเขาอะ แบบลดลง ผมใช้คำว่าลดลงมันก็คือแบบทำให้มันช้าลงนั่นแหละ อือฮึ มีแค่นี้เองเหรอ แต่ถ้าเลเวลห้าแล้วก็เขาจะสามารถทำ damage หกแต้มให้กับศัตรูหนึ่งตัว หรือฟื้นฟูสิบแต้มให้กับฝ่ายเรา ก็คือว่าจะเลือกตีหรือว่าจะเลือก heal ก็ได้ ถ้าเลเวลสิบห้าก็จะได้รับยั่วยุใน turn นี้นะครับ ถ้าศัตรูโจมตี ทหารรับจ้างตัวนี้เราจะแช่แข็งศัตรูตัวนั้นจนจบ turn หน้า โอ้ ตีเรามาเราแช่แข็งแล้วมันเป็น taunt ด้วยไง อันนี้ ต้องทำ quest ภารกิจของมันให้สำเร็จเจ็ดครั้งแน่เลย เราก็จะได้รับแบบบวกความสามารถ อันนี้เป็นฟอนต์มอนสี่นะครับ เป็น skill ติดตัวแน่เลย เป็นอุปกรณ์เออเป็นอุปกรณ์ ต้องไปหามา Lich King อ่ะยังขาดเยอะ แต่ว่าเราต้อง up level ของเขาขึ้นมานั่นเอง แล้วก็มี Malfurion Legendary กันหนึ่งตัว Malfurion มีความสามารถก็คือจะทำความเสียหายสี่แต้มนะครับ แล้วก็ความสามารถธรรมชาติของตัวละครของเราจะเร็วขึ้นใน turn หน้านั่นเอง อืม ก็คือว่าตีแล้วทำ damage นั่นแหละ มันไม่ได้ตี มันโยนเวทเข้าไปแล้วก็ ใช้ความสามารถเพิ่มให้เราเร็วขึ้น ท่านี้ครับจะทำ damage สี่แต้มให้กับศัตรูหนึ่งตัว แล้วก็ตรึงมัน ตรึงมันนั้นน่าจะแบบ stun มั้ง นี่เลือกหนึ่งอันก็คือจะทำความเสียหายสี่แต้มให้กับศัตรูทั้งหมด หรือว่าจะฮิวแปดให้กับพวกเราทั้งหมดก็ได้อุ้ยเป็นความสามารถที่ ที่ดีนะเนี่ย เนาะมันฮิวแปดให้กับทั้งทีมของเราได้อะ อืม เดี๋ยวผมเช็คตัวอื่นอีก King Crush ผมก็อยากรู้ King Crush โจมตีครับ โจมตีใส่ศัตรูที่พลังชีวิตต่ำสุด ถ้าปลิดชีพได้หรือว่าฆ่าได้ มันจะใช้ท่านี้ซ้ำนั่นเอง โอ้ แล้วมันตีเท่าไหร่สามคือถ้ามันตีครับ แล้วถ้ามันฆ่าได้มันก็จะตีต่อเลย อือฮึอันนี้บวกหนึ่ง อันนี้จู่โจม จู่โจม วัด มันยังไม่บอกอะเนาะว่าความเสริมว่าความสามารถแบบความสามารถจู่โจมของมันเนี่ยหมายถึงยังไง แล้วธาตุนักเวทผมได้อะไรมาไบรวิง ไบวิงทำ damage สองแต้มนะครับ แล้วก็สุ่มบวกหนึ่งหนึ่งให้กับพวกเราหนึ่งตัว ในมานั่งสำรองครับ โอ้โห คือถ้าเราเอาตัวนี้มาก่อนเนี่ย เราทำ damage ไปใช่ไหม แล้วคนที่แบบไม่ได้ไม่ได้เข้ามาสู้ด้วยก็จะเพิ่ม stat ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเขาตายเมื่อไหร่แล้วก็ หรือ มันบอกว่ามานั่งสำรอง ผมไม่ มันน่าจะใน turn นี้เนี่ยแหละ อืม ผมอธิบายไม่ถูกแต่ผมพอเข้าใจอยู่ อันนี้ heal ไบวิงมันจะเป็นตัวแบบเน้น heal นะเนี่ย เป็นตัว support แบบอย่างแท้ๆเลยอ่ะ อันนี้ล่ะกัฟคุณกัฟ กัฟก็จะมีความสามารถโจมตีนะครับ แต่ถ้าปิดชีพค่าได้บวกหนึ่งสี่ให้กับฝ่ายเรา และก็คนที่อยู่ในมานั่งสำรองด้วย คือ buff ให้ทุกคนเลย ทุกๆคนเลย แต่ต้องปราบให้ได้นะครับ แล้วพลังโจมตีของเขาค่อนข้างต่ำ เลเวลเขายังน้อยอยู่นั่นเอง โอ้ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะโหมดนี้เนี่ย มีอีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่เห็น นี่ด้วย ทวิต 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 ทำ damage สามแต้มนะครับ แต่ถ้าตัวนี้นี่ยังไม่ได้รับความเสียหายใน turn นี้เลย ก็คือว่ามันไม่ยอมมาตีตัวนี้เนี่ยแหละ อ่า คู่ต่อสู้ไม่ยอมตี แทนที่จะทำ damage สาม ทำหกแทนครับ แรงขึ้น แล้วก็เจ้านี่ โจมตีศัตรูหนึ่งตัว ถ้าฝ่ายเรา มีปีศาจตัวอื่นอยู่ในสนามด้วย จะสุ่มสร้างความเสียหายสามแต้มให้ศัตรูหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ อ๋อ ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย แต่ว่าต้องมี ต้องมีปีศาจอยู่ด้วย เราก็จะสามารถเช็คเผ่าได้ มันน่ะเป็นปีศาจ ถ้าเราดูจากตรงนี้เราจะรู้เลยว่ามันจะมี Night Elf ปีศาจคนแคระ สัตว์ แล้วก็ Orc ใช่ไหมล่ะ Lich King เป็นอะไร Lich King เป็นมนุษย์นะ อันนี้เป็นเผ่ามนุษย์ โอเค ประมาณนี้แหละ แล้วเจ้านี่ล่ะ อันนี้เป็นดราไนคืออะไรไม่รู้ ดราไนมังกร ทอเรน ทอเรน อ่า ทอเรน แล้วก็ gnome โอเค ประมาณนี้กันแล้วครับทุกคนในการเล่นครั้งนี้ เดี๋ยว part หน้า เดี๋ยวเราจะไปตะลุยด่านต่อไป เราจะไปตะลุยด่านต่อไปกัน แต่ว่าผมอาจจะพัฒนาเลเวลตัวอื่นๆขึ้นมาก่อนนะ เพื่อไม่ให้เกิดความจำเจของทีม แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าตัวไหนเนี่ยจะเป็นตัวหลักของเรา ตัวไหนที่ผมชอบที่สุด เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน โอเคครับ สำหรับการเล่นในครั้งนี้ ทุกคนถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนผมPunzaHoneyเนี่ยคงจะต้องขอขอบพระคุณในการรับชม แล้วก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม